สวัสดีค่ะ เอ่อ ChawisaOnline พบกับทุกคนอีกแล้ว พูดเหมือนรายการทีวีเลยว่ะ เออ นะคะ ก็เนื่องมาจากว่าไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว แล้วก็
ฉันไม่คิดว่าฉันจะรู้
อ่า วันนี้คุยกับเพื่อน วันนี้วันที่ถ่ายเนี่ย
ว่าคนเรานี้
ก็คือ
เกิดมีความรักอย่างไรกัน
วันที่ เอ๊ะ วันนี้วันไหน
ราวกับเป็นดังเช่นนิทานเรื่องราวเล่าขาน
วันนี้วัน เออ ช่างมันเถอะ whatever คือวันนี้คุยกับเพื่อน แล้วเพื่อนก็บอกแล้วก็แบบว่า
ว่าการละครั้งหนึ่งวันนั้น
เออ ไปทักอะไรเงี้ย แบบว่า ทักทายเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้ปรากฏว่า
เริ่มจากคนสองคนที่เดินเข้ามา
บอกว่า ก็ ก็คุยกับเพื่อนว่าเออ ทำคลิปใหม่ดี
สบตาต่อกัน
อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็บอก ไหน request บอกเพื่อนว่าไหน
สบตาประสานจิตใจเกิดเป็นความหมายต่อกันอยากอยู่ใกล้ชิดผูกพัน
request ลุคมาซิ เผื่อ อย่ายากนะดิฉันทำไม่ได้ อะไรอย่างงี้ก็ เพื่อนก็บอกว่าอยากได้แบบหวานหวานแบ๊วแบ๊ว
กันเรื่อยไป
หวานหวานแบ๊วแบ๊ว จัดให้
เกิดเป็นความรัก
คือวันนี้เนี่ย point มันอยู่ที่ขนตา เพราะว่าเพิ่งหัดติดขนตาปลอมนะคะ แล้วก็
ขึ้นในหัวใจ
<laughs> ยอมรับว่าที่ติ่งแต่งมาเนี่ยไม่เคย สังเกตว่าจะไม่เคยปัดมาสคาร่าหรือแบบ อะไรเลยอ่ะ จะไม่ค่อยทำอ่ะ เพราะเราไม่ชอบ เราไม่เก่งปุ๊บเราก็จะไม่ชอบทันทีทันใด
ฉันไม่คิดว่าฉันจะรู้
เพราะฉะนั้น
ว่าใจของฉัน
ก็
เกิดมีความรักเธอเมื่อใด
ก็เลยนิดนึง อ่า วันนี้ก็จะมาลองติดขนตา
รู้แต่เพียงว่าจำภาพเธอขึ้นใจจดจำเธอไว้
อันนี้ซื้อที่เซ็นทรัลนะคะ เออ ราคาอย่างติดเลยแปดสิบห้าบาทใช่ปะ
เมื่อการละครั้งที่เจอกัน
ไม่รู้ อันนี้หน้าตาอย่างนี้
พบว่าลมหายใจเข้าออกฉันมีเธอมีแต่เธอเท่านั้น
ก็เวอร์ดีนะ ก็บอกจะเอาแบลแบลฉันก็จัดให้ โอเคปะ ก็
หลับตาก็เห็นหน้าเธอ
แล้วก็เครื่องสำอาง
เร่งวันให้พบหน้ากันอยากอยู่ใกล้ชิดผูกพัน
วันนี้ ก็จะมีประมาณนี้อันนี้ อันนี้บัตรแก้มบัตรแก้มหวานๆก็ต้องเป็นชมพูถูกไหม
กันเรื่อยไป เกิดเป็นความรัก
อย่าไปอะไรมากลูก แต่อันเนื่องมาจากว่าได้รับความกรุ-ความกรุณามาจากคุณอาหน่อย ขอบคุณ
ให้เธอทั้งใจ
อาของดิฉันเองนะคะ คุณอาที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของพ่ออีกที ก็ เป็นของขวัญ หลานติดมหาวิทยาลัย
หากเธอนั้นต้องการจะถา
อีกแล้ว
มอยากจะหาถ้อยคำอธิบาย
<laughs> ขอบคุณมากๆสำหรับ
มันเกิดขึ้น
สิ่งนี้ ซึ่งดิฉันกรีดร้อง
ที่หัวใจ
เพราะมันเป็นอัลตร้าชิมเมอร์เลยค่ะ หลายสีมาก
บอกเธอได
คือแบ้บแล้วดูสีมันดี
แค่
มีแต่แบบอย่างเงี้ย ขาวๆ อันนี้ขาวธรรมดาใช่ป่ะ อันเนี้ยจะเป็นขาวเหลือบชมพู <laughs> คือแบบทำได้ไงอ่ะ แบบมันนั่น แล้วอันนี้ออกจะเหลืองนิดนึง อันนี้ก็ชมพูอ่อน ชมพูอ่อน อันนี้นึง แล้วเนี่ยจะเป็นโทนชมพูแบบที่มันชม ชมพู ชมพูอะไรนักหนา ชมพูมากอะไรเงี้ย อันนี้เราก็จะใช้อันนี้กันในวันนี้นะคะเพราะอยากได้หวานหวานแบ๊วแบ๊วแบบ
พบว่าลมหายใจเข้าออกฉันมีเธอมีแต่เธอเท่านั้น
ชมพูชมพู เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน
หลับตาก็เห็นหน้าเธอ
เดี๋ยวเออช่างมัน เอานี้ก่อน
เร่งวันให้พบ หน้ากันอยากอยู่ใกล้ชิดผูกพันกันเรื่อยไป
มันใสเกินไปดิฉันมองไม่เห็น เออ สงสัยต้องหาอะไรเขียนแปะบนนี้ละ เอาปิดไปก่อนนะคะ
เกิดเป็นความ
ก็คือวันนี้เนี่ยขั้นตอนของเราเนี่ยดิฉันเตรียมหน้าเรียบร้อยแล้วก็คือลง บี บี ครีมแล้วก็วันนี้ไม่แทบไม่ conceal อะไรเลย conceal ใต้ตานิดเดียวนะคะ
ให้เธอทั้งใจ
มา ต่อไปขั้นต่อไปเราก็จะ เอาตากันเลยเนอะตากันเลยดีกว่า
เกิดขึ้นตรงนี้
อ่ะเอาให้ดูใกล้ๆ อืม วันนี้ แอบแบบว่าใต้ตาดำเนอะ แบบดูมากๆ
ที่ในหัว
แต่ไม่ไม่ค่อยเห็น iPhone มันดีอย่างนี้แหละ มันไม่ค่อยเห็นสิว อ่า เราก็จะเริ่มด้วยอันนี้กันเลยนะคะ
ไม่มีเหตุผล
อ้ออ้ออ้อ เดี๋ยว เออ ใช้อันนี้ไปเลยแล้วกัน ช่างมัน ตอนแรกว่าจะใช้สีไฮไลท์ของ Naked นะ แต่ว่า
นี่คือหัวใจ
ไหนๆก็อันนี้มีทุกสีเลย จะไปไอ้นั่น Naked อีกทำไมถูกไหม Naked มันสีสวยนะ แต่ว่าอันนี้เราอยากได้สีที่มันเป็น
นี่คือ
สีเบสิกนะคะ แล้วก็
หัวใจ
หวานอ่ะ เดี๋ยว ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีโดยการ ล้างแปรงให้คุณผู้ชมนะคะ โปรดสังเกตว่ามันเขียว เห็นปะ คือที่มันเขียวเนี่ย คือเพราะว่าต้องการ คือตอนแรกนี่โง่ ยอมรับเลยว่าโง่ เพราะว่า ใส่ชุดจะ จะใส่ จะใส่เสื้อขาวกระโปรงเขียว กระเป๋าเขียว ก็เลยคิดว่าแต่งหน้าสีเขียวดีไหม
อาจจะไม่มี
แม่บอกแม่หันมา
เหตุผล ใด
เบส ไม่ไหวมั้งลูก
จะอธิบาย
คือ มันเขียวอ่ะมันเขียวเกินอ่ะ
บางเรื่องราว
ก็แม่ก็เลยตัดสินใจบอกว่าลูกคะ
ฉันมัวหลับตาก่อนนอนทุกคราว
คุณแม่แนะนำตาขาวอายไลเนอร์
เหตุใดยังคอย
แล้วก็ปากส้ม มันจะเข้ากับสีเขียว ชุดสีเขียว
คิดถึงเธอ
ซึ่ง work ว่ะ ใช้ได้เลย
ทั้งที่ก็รู
นะคะ ก็โอเคเล้ยอันนี้
ว่าเธอมีใครอยู
แล้วก็ต่อไป ช่างมันเถอะสีมันออกจะเป็นเพี้ยน
่ รู้ทั้งรู้ไม่ควรรักเธอ
ครั้งนี้มันอาจจะเพี้ยนนิดนึงแต่ก็ ช่างมัน
เฝ้าบอกกับตัวเองห้ามใจอยู่เสมอ
บี ดี เค เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเปลี่ยนแป้ง ไปใช้แป้ง Oriental Princess
แต่แล้วก็ยังต้องปล่อยให้มันเป็นไป
แทนนะคะ เป็นแป้ง Eyeshadow ของ Oriental Princess นะคะ
ไม่รู้มันเริ่มจากตรงไหน
เอาเริ่มที่ เบสลงที่ตาเนี่ย
และไม่รู้ว่าจะจบลงเช่นไร
มันก็จะต้องเป็น แนวสีเบจ
แต่สิ่งที่รู
ปะ แต่ไม่รู้ดิเขาไม่รู้เรียกสีอะไรนะ
้ คือวันนี้ หมดทั้งหัวใจ
แต่ว่าเราไม่เอาไม่เอาเบจดีกว่า เอาชมพู
ฉันมีเพียงแต่เธอ
ขอบอกตรงๆเลยว่านี่ก็ทดลองไปนะคะถ่ายไปทดลองไป
เท่านั้น
สีซึ่งจะเป็นสีออกชมพู
แค่อยากจะคอยอยู่ใกล้ๆเธอ
ดูอย่างนี้แล้วไฟมันส่องมันจะไม่ค่อยเห็น สีนี้
และอยากให้เธอสบตาฉันบ้าง
จะไม่ค่อยมีเหลือบนะ
แค่อยากให้รู้ว่ามีคนข้
ไม่ค่อยเหลือบเท่าไหร่ นะคะ
ที่ยังเฝ้าคอยรักเธออยู่อีกคน
ลง ลงให้ทั่วตานะ
ทั้งที่ก็รู
อ่าลงเบสด้วยสีชมพูอ่อนนะคะออกขาว
้ ว่าเธอมีใครอยู่
ขาวเลยอ่ะ ขาวอมชมพู
รู้ทั้งรู้ไม่ควรรักเธอ
ต้องแอบแบลด้วยหรอ
เฝ้าบอกกับตัวเอง
ไม่ไม่
ห้ามใจอยู่เสมอ
ต่อไปเราจะเริ่มไล่สีแล้ว
แต่แล้วก็ยังต้องปล่อยให้มันเป็นไป
เอาจากสีอ่อนก่อน สีอ่อนไปแกะนะ โอเคอย่าไล่สี please
ไม่รู้มันเริ
ชม่พูต่อไปที่เราจะชมพูกันในวันนี้
มจากตรง ไหน และไม่รู้ว่าจะจบลงเช่นไร
เอาสีไหนดี ช่วยกันเลือกสิ ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวฉันเลือกเอง
แต่สิ่งที่รู้
เอานี้
คือวันนี้หมดทั้งหัวใจ
อืมดี อันนี้
ฉันมีเพียงแต่เธอ
ใช้มือแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ชมพูอ่อน เราก็จะไล่ แล้วสีต่อไปเนี่ย ด้วยความที่เราจะใช้มัน คัดเบ้าอ่ะ เอาแบบหวานแหววสุดๆ ชมพูอีกแล้ว แต่ชมพูต่อไปที่เราจะใช้เนี่ย จะเป็นชมพูเข้มเข้ม น่าจะประมาณประมาณนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้ เห็นปะ นี่คือแตะแค่นี้นี่เห็นแบบ คือ iPhone เนี่ย สีมันจะอ่อนกว่าความเป็นจริงนิดนึง
จากตรง
เพราะว่า
ไหน
ด้วยความที่แสงเราไม่ค่อยจะดีด้วย
และไม่รู้ว่าจะจบลงเช่นไร
ให้
แต่สิ่งที่รู้
คือมันเป็นอะไรที่แบบ
คือวันนี้
สีลดมากสี
หมดทั้งหัวใจ ฉันมีเพียงแต่เธอ
กดสังเกต ซิกมาดูดสีมาก
ไม่รู้มันเริ่มจากตรง
ชมพูมากอ่ะ
ไหน และไม่รู้ว่าจะจบลงเช่นไร
โอเค หลังจากที่เราชมพูกันเสร็จแล้ว
แต่สิ่งที่รู้
เฮ้ย มันแค่นี้จริงๆนะพอแล้วแหละ
คือวันนี้หมดทั้งหัวใจ โอ้ ฉันมีเพียงแต่เธอ
มันชมพูมากอ่ะ
ฉันอาจจะต้องเจ็บปวดถ้ารักเธอต่อไป แต่ไม่เสียใจ ที่ได้รักเธอ
อืม เป็นชมพูอ่อนเพิ่มไหมนะ ขออนุญาต
โอ้
เดี๋ยวมันจะชมพูเกิน
โอ้
เห็นปะ อ่อนลงแล้ว ใครยังชั่วหน่อย อย่าชมพูมากไปไม่ดี
ก็ไม่รู้ว่าอะไร ทำให้เราได้พบกัน
เสร็จแล้วค่ะ
ทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได
หลังจากที่เราชมพูกันเสร็จแล้ว
้ เธอก็มีโลกของเธอ
เราก็จะมาเขียน
ต่างกับฉันมากมาย
eyeliner
เหมือนไม่มีอะไรเลยที่คล้ายกัน
เวอร์ไปหรือเปล่าใช่
แต่ถามว่าชอบเธอไหมสบตาแล้วถูกใจไหม
เอาแบบแบ๊วสุดชีวิตเลยป่ะ จัดไป อ้อ วันนี้มีของเล่นใหม่ด้วย
ตอบว่าใช่เป็นอย่างนั้น
Lashionista ของ Maybelline
จะเป็นลิขิตจากฟ้าหรือว่าปาฏิหาริย์อะไรยังไงก็คงไม่สำคัญ
ชอบนะ ก็โอเคแปรงมันเล็กดี ที่จริงอะซื้ออันนี้มาด้วย แต่โคตรเปลืองเลย
เท่ากับวันนี้ฉันมี
สีขาว Master Liner สีขาวของ Maybelline ไม่รู้ใช้ทำอะไรวะ
เธอไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดเธอไม่ใช่คนที่ฉันฝันแต่เธอเป็นมากกว่านั้น
มันหาอะไรอยู่ตรงเนี้ย ที ทุกทีไป
เธอคือคนที่ฉันรัก
เอาละ ส่วนปราบเซียนของดิฉันมาอีกแล้ว เขียนอายไลเนอร์ ทุกคนก็รู้พลาดตลอด เป็นคนที่เขียนอายไลเนอร์ไม่ได้ ยาก พลาดตลอด อันนี้ถือว่าโชคดีที่เราวันแล้ว Super Liner Lasting Silky Crayon ของ L'Oreal เมื่อกี้เนี่ย ไออายไลเนอร์น้ำที่ลากข้างบนเนี่ยนะคะ เออ Maybelline เก้าสิบเก้าบาท ชื่ออะไรวะ อ่า ลายอลัวมั้ง มั้ง ยังไม่เคยพัฒนา Liquid Eyeliner by Eye Studio ของ Maybelline New York
ก็ไม่รู้ว่าอะไร ทำให้เราได้พบกัน
แล้วก็
ทั้งที่มันไม่น่าจะเป็น
แล้วแล้วมันก็เปื้อนอีกจนได้
ไปได้ เธอก็มีโลกของเธอ
และโปรดสังเกตดิฉันจะเขียนอายไลเนอร์เนี่ย
ต่างกับฉันมากมายเหมือนไม่มีอะไรเลยที่คล้ายกัน
ซูม เขียนถึงแค่ตรงนี้
แต่ถามว่าชอบเธอไหมสบตาแล้วถูกใจไหม ก็ตอบว่าใช่เป็นอย่างนั้น จะเป็นลิขิตจากฟ้าหรือว่าปาฏิหาริย์
โปรดสังเกตว่าดิฉันจะเว้นที่ตรงนี้ไว้เห็นไหมคะ
ฉันเองก็ไม่เคยเข้าใจ
ค่ะ แล้วเราก็จะใช้สิ่งที่เราบอกว่าไร้ประโยชน์นี่แหละค่ะอีสีขาวนี่แหละเขียน
ถามว่าชอบเธอไหมสบตาแล้วถูกใจ
แต่เราจะเขียนสีดำก่อนเนาะ เลิก
ไหม ก็ตอบว่าใช่เป็นอย่างนั้น
Super Liner สีขาว อย่าให้มันหักเชียวฉันฆ่าตัวตาย
จะเป็นลิขิตจากฟ้าหรือว่าปาฏิหาริย์
เปลืองก็เปลือง แพงด้วยนะ
อะไรยังไงก็คงไม่สำคัญ
โง่เอางี้อ่ะ อีนี่รีบไง คือ
เท่ากับวันนี้ฉันมีเธอ
ไปเซนทรัล ตอนนั้นเนี่ย คือขอร้องเรียนเลยแล้วกันนะคะ
เท่ากับวันนี้ฉันมีเธอ
Maybelline คืออย่างนี้ ดิฉันเนี่ยไปเซ็นทรัล
และจะขอให้เธอ
แจ้งวัฒนะ เสร็จแล้ว
อยู่อย่างนี้
ไปที่เขา ก็ไปที่วัดสัน วัดสันด้วย บอกเขาว่า อันเนี้ยมันไม่ได้มีรถอยู่หรอคะ ไม่มีค่ะ ดิฉันก็ โอเค ไม่มีก็ไม่มี จัดไป สองร้อยกว่าบาท ปรากฏมาดูอีกทีมันลดเหลือร้อยกว่าบาทแล้วอะ อะไรอะ ทำไมเขียนไม่ติด โอ้โหย หักจริง หักจริงอะไรจริง
งามจนต้องชมเกินจะข่มให้ใจไม่หวั่นไหว โอ้เจ้าดอกไม้หอมจนเกินห้ามใจไม่ให้ดม
แล้วจริงอะไรจริงเหมือนดาราเกาหลีเลยจ้า
หวานจะหวานหวานเกินใครใครอยากจะขอเด็ด
คือเคยเห็นเพื่อนเขียนวิธีนี้มานานมากแล้ว
ไว้มาชื่นชม
แต่ไม่เคยลอง
เพียง แค่สายลม
เพราะรู้สึกว่าเราไม่ใช่สาวเกาหลี
พัดโชยกลิ่น ก็ยังตรึงใจ
เราไม่เกาหลีขนาดนั้น สิ
แต่เสียดายจริงๆที่ฉันมีแจกันเพียงหนึ่งใบ แล้วก็มีดอกไม้ประดับไว้อยู่ใน
เห็นปะ
นั้น ฉันคงไม่อาจฝืนคว้าจะมาปักไว้ด้วยกัน
แล้ว ขั้นต่อไปที่เราจะทำคืออะไร
เพียง
ดัดขนตาปัดขนตาและติดขนตาปลอม
แค่ทุกวัน ขอดอมดมแค่เพียงห่างห่าง
ขนตา ซึ่งเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร ช่วงชีวิตหนึ่งที่ยากมากสำหรับดิฉันค่ะ ตาหวานมาก แก้มเนี่ย อย่างที่บอกว่าเราจะใช้ Maybelline ตัวนี้คือ Maybelline New York Clear Smooth Shine Free Blush Silky Smooth Texture สีชมพูอ่อนไม่รู้ชื่อสีอะไร ซึ่งน่าจะเป็น Fresh Rose เริ่มเห็นบุ๋มตรงกลางแล้วเย่
หวานจะหวานหวานเกินใครใครอยากจะขอเด็ดไว้มาชื่นชม
ใช้คาบุกิละกัน
เพียงแค่สายลม
ใช้คาบุกิจิโนแมคเคร
พัดโชยกลิ่น
สกปรกมากเลยอะ
ก็ยังตรึงใจ
ค่ะ ขอจิโนแมคเครค่ะ
แต่เสียดายจริงๆที่ฉันมีแจกันเพียงหนึ่งใบ
จิ้มลงไป ยิ้ม
แล้วก็มีดอกไม้ประดับไว้อยู่ในนั้น
โอเคปะ
ฉันคงไมู่อาจฝืนคว้าจะมาปักไว้ด้วยกัน
แก้มก็ชมพ มาต่อกันด้วย ปาก
เพียงแค่ทุกวัน
ที่จริงไม่แนะนำเลย
ขอดอมดมแค่เพียงห่างห่าง
ทำแบบเนี้ย มันโซ pink ไปอ่ะเธอ
เพียง
คือแต่ว่าเราก็จะใช้ชมพูที่ไม่
แค่ทุกวันขอเพียงชม
ไม่ชมพูแบบว่า
ก็ชื่นใจพอ
มาก นี่ขออนุญาตจับไฟ โอเค ออไร โอ้ย อยากกิน อ๋อ อันนี้เป็น Water Shine นะคะ สี่สองศูนย์หก ของ Maybelline อืม เดี๋ยวก่อน อันเนื่องมาจากรู้นะว่าอันเนี้ยมันเป็น Water Shine มันก็จะไอ้นั่นใช่ปะ แต่เราก็จะใช้วัสลีน ทาทาเสร็จแล้ว น่าจะเช็ดมือแล้ว อุ้ย ขาดเลยอ่ะ หนึ่ง งับแค่พอให้มันแห้งไปหน่อย แล้วก็ <coughs> ขอโทษ อยู่ดีๆคันคอ ไม่ต้องเสนอเอาอะไรมาเกาให้ที่ฉัน
ไม่ได้เป็นของใหม่แกะกล่อง ไม่ได้เอี่ยมอ่องอรไทยมีตำหนิแค่พองาม
ปากก็ชมพู แบลพอปะ
ไม่ได้ช้ำมามากมายยังพอไหว
คือ จนไม่รู้จะแบลยังไงแล้ว
ยังพอได้อยู
อารมณ์นี้นะคะ
่
ก็
ไม่ได้ดีแสนดีแต่รักจริง
เราก็จะเอา iPhone มา finish look
ถูกคนใจดำเขาทิ้งมาอยากจะเจอคนจริงใจเพื่อใครเขาจะเมตตาเฝ้าแลหา
แบบ ชม พู
ไม่รู้เขาอยู่หนใด
ชมพู ที่จริงไม่ต้องติดขนตาก็ได้นะ
ได้ไหม
มองถ้าไม่เห็นเลย
ไม่รู้จะเป็นคุณได้หรือเปล่า
ก็ติด
เมื่อคอยห่วงใยใจที่มันร้าวได้ไหม
แต่ในแง่ดีก็คือขนตาชุดนี้ก็คือจะเป็นขนตาที่ดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเพื่อนกับเราใน Facebook หรือว่า
ได้ไหม
ติดตาม Instagram ของเราก็จะรู้ว่า
ขอให้เป็นคุณ
เราเคย
ได้ไหม
ติดขนตาสองชั้น
เอาตักมาให้หนุน
ก็คือตัวนี้ แล้วก็ทับด้วย
ให้อุ่นไปถึงใจได้ไหมคุณ
อันนี้ ซึ่งออกมาไม่ค่อยดีเราก็เลยใช้อันนี้ อันนี้ลงไปติดสองชั้นนะคะ ผลออกมานี่แบบ เต็มแน่นเอียดมาก คือไม่ต้องเขียนอายไลเนอร์อีกแล้วนะ อีกแล้วเลยอ่ะแบบ เติมหางคืออยากใครอยากเติมหางเติมหางพออ่ะ คือไม่ต้องไม่ต้องติดอีกเลยอ่ะ ขนตาสองแผ่นจบ
ไม่ได้ดีแสนดีแต่รักจริง
แล้วขนตานี่
เพิ่งถูกคนใจดำเขาทิ้งมาอยากจะเจอคนจริงใจเพื่อใครเขาจะเมตตาเฝ้าแลหา
so นะคะ ก็ แล้วก็เออ ลืมบอกไปว่า
ไม่ เขาอยู่หน
ที่ไม่ได้ไฮไลท์เพราะว่า
ใด
ไม่อยากนั่นอะอยากให้มันหน้า
คุณ
สว่าง แต่อันนี้ไม่ค่อยสว่างเพราะแสงเราไม่ค่อยดีแล้วก็ช่วงนี้เราดำด้วย
ได้ไหม ไม่รู้จะเป็นคุณได้หรือเปล่า
ก็
คอยห่วงใย
ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ของวิดีโอตางๆที่ผ่านมา
ใจที่มัน่ร้าวได้ไหม
นะคะ มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่เราทำวิดีโอถึงเพื่อนเราแล้วเรารีบมาก
คุณ
แล้วก็ปาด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 
ได้ไหม
แล้วปาดแรงมากแล้วเขาเขียนว่าโทษนะครับรู้ว่ารีบด้วยนะ
ขอให้เป็นคุณ ได้ไหม
รู้ด้วยว่าเรารีบแต่ปาดแรงเรื่องเจ็บหน้าแทน
ตักมาให้หนุน
เจ็บค่ะวันนั้นนะคะแต่รีบจริงๆคือ
ให้อุ่นไปถึงใจ ได้ไหม
เวลาด้วย คืออยากอยากทำในโซเชียลแคมแบบเพื่อนถามมาใช่ปะ
มาบอกคำบางคำ
เรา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 ขี้เกียจทำแบบขี้เกียจพูดขี้เกียจพิมพ์บอก
ให้ช้ำไปทั้งใจ ได้ไหม
เราก็เลยตัดสินใจว่า
ได้ไหม
เอ่อจะทำวิดีโอให้เพื่อนดูนะคะ ปรากฏว่าวิดีโอนั้นรีบไปหน่อยเลยแบบ อย่างเงี้ย อืม ก็ก็เลยขอบคุณมากที่เข้ามาดูแล้วก็ติแล้วก็มีชมบอกให้คนให้คนทำนะคะ ดีใจอย่างนี้นะ ก็ เนี่ย whatever you see นะคะ แต่จำไว้ว่า ผู้หญิงเราอะ คือเคยดูโฆษณา Oriental Princess ปะ ผู้หญิงเรามันไม่ต้องสวยมันก็ ก็โอเคได้อะ ไม่ คือ ผู้ชายหลายๆคนที่โง่ หาผู้หญิงที่สวยเป็นแฟน
หยุดใจไม่รักเธอ
ก็ คุณก็จะอยู่กับความสวยนั้นนะได้แค่
แต่ใจยังเพ้อถึงแต่เธอร่ำไปเพราะรักจึงยอมจากไกล
ได้แค่แค่ แค่ณเวลาหนึ่งที่คุณคิดว่าเขาสวย
ทั้งรู้ว่าเกินห้ามใจ
แต่ถ้าคุณมองเขาที่จิตใจ
ลอยไปกับสายลม
คุณจะมองเห็นว่าผู้ชายผู้หญิง
ให้ความคืนคม
ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายคนไหน
ไปกับลมทะเล
ถ้าคุณมองที่จิตใจ
ที่พัดพาไกลออกไปให้
แล้วเขาดีจริงๆอ่ะ เขาจะมองคุณจะมองว่าเขาสวยหรือหล่อตลอดชีวิตอ่ะ
ที่ที่เราสองคน มีรักและมีสุข
ผู้หญิงเหมือนกัน อย่าไปหาแฟนเพียงแค่เขาหล่อ
ทุกครั้งที่มา
เขารวยเขา
อยู่ตรงนี
เขาแบบดูดี ดูชาติตระกูลอะไรเงี้ยหรือเรียนโรงเรียนดีๆเพราะสักวันหนึ่งเขาก็จะจบ
้ ที่ที่ใจสองใจเป็นคล้ายทรายกับทะเล
สักวันหนึ่งเขาก็จะ ทำงาน
น้ำที่ซัดทราย
สักวันหนึ่งเขาก็จะแก่ นะคะ
เหมือนว่าฉันกอดตัวเธอไว
เออ เราพูดตรงๆเลย้ว่า ตอนนี้เรา
ผ่านไปกี่ฤดู
ไม่มีแฟนแล้วก็ไม่เคยมีด้วยแต่ว่า
อยากให้เธอรู้ว่าก็ยังเฝ้าคอย
เราก็โตๆกันแล้วเนอะนะ
เราสองคนคอ
ก็คุยกันแบบตรงๆ ก็คือเหมือนกับ
ทะเล
อยากให้ทุกคนน่ะ คือรักกันรักกันได้ แต่ว่าหนึ่งอย่าเสียการเรียน สองอย่ารักกันที่หน้าตา อย่าเลือกคนเพียงแค่ว่า ฉันต้องมีแฟนหล่อๆ คือแบบเราเห็นเพื่อนเราหลายคนที่ พูดตรงๆเอาจริงๆนะเดี๋ยวโกรธแล้วนะแต่แฟนไม่หล่อเลยอ่ะ แต่เขาน่ารักมากอะแบบ เขาน่ารักเขานิสัยดีจน
ลอยไปกับสายลม
จนกระทั่งว่าเรามองข้ามในสิ่งที่เขา
แห่งความคืนคม
หน้าตาเขาจะเป็นยังไงไปแล้วอะ
ไปกับลมทะเลที่พัด
ขนาดเราเป็นเพื่อนของผู้หญิง
ไกลออกไปให้
เราก็มองว่า
ลืม
เฮ้ยแบบผู้ชายคนนี้ดีแล้วเหมาะกับเพื่อนของเรามากเขาเป็นคนดีอะ
ที่ที่เราสองคน
เขา
มีรักและมีสุข
แบบมองแล้วแบบ ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทุกครั้งที่มา
ก็ขอให้ความรักจงบังเกิด
อยู่ตรงนี
ทุกที่ในโลก้นี้
ที่ที่ใจสองใจเป็นคล้ายทรายกับทะเล
ขอให้เป็นความรักที่ดีความรักที่สมหวังความรักที่มีความสุขแฮปปี้ หรือใครที่ไม่สมหวัง
น้ำที่ซัดทรายรวมกัน
ก็ขอให้คุณ
เหมือนว่าฉันกอดตัวเธอไว้
มีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็น
ที่ที่เราสองคนมีร
ก็เหมือนเราใช่ไหม ก็ มีคัวามสุขกับสิ่งที่บางที
กและมีสุข
เราอาจจะไม่ได้มีเป็นคนสมหวังแต่เรามองเขาเขาอยู่ตรงนั้น
ทุกครั้งที่มา อยู่ตรงนี้
เขามีความสุข
ที่ที่ใจสองใจเป็นคล้ายทรายกับทะเล
เราก็ควรจะ ดีใจแล้วถูกไหม โอ้ย อย่าพูดมากเดี๋ยวดราม่าน้ำตาไหล
น้ำที่ซัดทรายรวมกัน
เอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน
เหมือนว่าฉันกอดตัวเธอไว้
หวังว่าและหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ วิดีโอนี้
ผ่านไปกี่ฤดู
และพูดตรงๆเอาย้ำอีกรอบ อย่าคัตเตอร์
อยากให้เธอรู
สีชมพูแบ้บนี้ออกไปเด็ดขาด
ว่าก็ยังเฝ้าคอย
น่ากลัว
เราสองประคองกอด
คือถ้าอยากทำได้แต่ทำให้มันอ่อนลง
ทะเล
เข้าใจปะ คืออย่า อย่าแบบ อย่างเงี้ย ไม่ไหวนะ มันดรามาติกเป็นนิดนึง
อยากให้เธอรู้ว่าก็ยังเฝ้าคอยเราสองประคองกอดชมทะเล
ปากชมพูแก้มชมพูได้แต่ ตาช่วยลด นะคะ
อยากให้เธอรู้ยังเฝ้าคอยถึงวันเธอฉันทะเลหาดทรายแสงจันทร์
ก็ ขอให้ทุกคน หลับฝันดี มีความสุข ไปแล้วนะ โชคดีนะคะ ชูบู